มาสูงแค่พี่น้องประชาไลทุกกัน ดังของรายการเสียนไป ลอยจำมือใหญ่ปอกคำสองเทียมกันเลย เมื่อได้ทบพี่น้องค่ะดังของ TikTok ตีมาอุบลอง ค้าง และเทียนไอ สิมกา โฮมปานาสิริปังตึกหนองเขียว อันมีมาเมื่อว่า มีอยู่สองหัวข้อ ตีมาต่อไต่สนังสืบไข่ในพี่น้องเฮาค่ะ ไว้การหัวข้อที่หนึ่งนั่นเฮามาอุบกันลอง น้องเขียวจึงได้ปอนหนึ่ง จุ่มหมายพง ตาหงเกี่ยวเขาและข่าวสวยปีเมนิวส์เอเจนซี่ เขาออกมายอมรับว่า ซึกมันเจ้าหมากเมา ดังนำเลดังหลายสิเดปล่อยให้มันเป็น กันออกมา ปล่อยเป็นกันออกมา เหมือนหนังกันไฟลมท้อง ซ้ำกว่าหญ้าเตื้อจับ ซึกเทียนไอเขาอันอยู่หน้าซึกเสดเปิดติด อันไหน ดังลอยเขาลาดว่าซึกมันเฮ็ด พิษปักเปิง อันลุมฟ้าตำวางว่าเตรียมได้ใจ ก้องเหียนสี ติกโตกัน นาสิเดปางตึกเจนั่น กวย ปอขามาด้วยซ้ำ เมืองไหลเป็นกอใจกันอยู่ นาสิเดปางตึกอมีตะลามมีพลา อมีสังขารและอมีศาสนา อะไรเปิงการมันหือก็ว่ากัน ปีดาทั้งหลาย เจริเขา อัมเปโมโปกะ นี่นั่นนี่ไหนหือ อำนั้นก็ ซึ่งมันใจอยู่ที่นี่ อันเฉลีลัดนั่น ก็จางเป็นอันที่มัน อันมันยื้อนั่นก็จางเป็นหมากเมาอันเตมันเหมือนกัน ปีนอะไร สวยบีเมนิวส์เอเจนซี่ เสียนไปหลัดนี้ กูก็กะเตรียมหาอะไร นาลิกพื้นลายข่าวของพี่น้องลอย เขาออกมายอมรับว่า วายสีเลย ลู่ได้ซุ่มดังลำในทั้งหลายที่วันน้องเขียว อ่าวันต้องคำเวียงน้องเขียว เวกามือเหลียวเอิ่มจำเวียงมาลอยๆย้อนซึ่งมันเจ้าหมักก้อง หมักเหียนเสเตียน หาวหาวแห้งๆอำจะว่าใส่เปียง ตอดลงใส่กงเสียหมักวงใส่ มิกเช้าเก่าเฮอหมินแมงมีเยาก็โดนขามตาย รอใส่ พกใส่ฮาวฮาวเฮียงเฮียงเอาไว้ ที่ไรเขา วันเมื่อไร ปล่อยเดี๋ยวนี้กวนพื้นที่แรงอะไรนะซึกปังตึกจีนันเดเขาถึงหันว่า เหมือนแมงเมาหมินเข้ากองไฟ ย้อนทางลา เฮียงกองเฮียงเคืองมันเปิงกัน กวยกับพอมาด้วยลองน้ำกัดหัดหานเสียหัดตึกหัดตายหัดเจ็ดเค เสียอันไรมาสิบสองจีเวียงห้าตึกอยู่ดีดองเขียวยามอยู่นี่ ที่เรียกว่าเป็นคือกวนนั้นหัดตึกหัดตายหัดหานเหมือนกันพี่น้องเจ้าคือเมืองสันบ่อยในปืนย้อนอ่ำยำมีซึกได้จุ่มเหลอตึกไหลสิบสองจีเวียงแลเคไหลเหมือนหนังยามเดียว เวกา จะเลยเขาเตรียมโพสต์ต่างว่า ซึ่งมันใจหมักกันหมักป้องหมักเฮียง เจในสีดาก็ให้กำพาหู้ให้กวนอำยาหู้ ทามา เตรียมเอาโพสต์ มันตีกึดยึดลองใจจีในห้า มันเปลี่ยนเลย มันในมันเตือกเดียว พอมันเตือกก็มันตื่นมือ มันตื่นเด็ดสืบใจกว่า ให้ถึงยังอะไรยังใหม่ จอมหนังอัน มีหลายลาดว่าอันเจ้าคือตึกเลยนั่น ตีเอาขึ้นกูจีวิงจีวิง ในมือเจ้าคืออ่อนเขา เขาลาดที่ไหน เวกาจีวิงอันนี้เตียกวันดังเนี่ยจางเป็นกว่าดีวิ่งน้องเขียวก็เป็นไหน สามสี่วันมาได้ มีหลายลูกดีแล้วสิได้ปอกมาดีในปีดอกปีดอกค่ะได้หู้กัน ลูกดีรัสเซีย กว่าที่รัสเซียเสียมกาในกว่าดีเบลารุส ไล่ทั้งมาคือหมินดังน้ำโดรนดังน้ำ ย่อก็หมักมือจริงยา เตียวหมักเมาใส่คือหมินมาซ้อมหือก็หู เออในกุ้ยมินออนไลน์ เฮ็ดขุนมา ในข่าวดัง หกสิบเจ็ดสิบปี แต่เฮอมินออนไลน์อันเป็นอาโจยาเล่ทิ้งเมืองมาตาสีนั่นเด็กคุกก้อมน้อมอยู่แต่น่ะเจนีเข้ากว่าในมันเป็นไรกัน เจียงหือก็เย่า หมักเมาก็ดีหมักมีก้องเหียนพระใครตายตายว่ายิ่งเลใจว่าปู่เลนายว่าจ้องว่าวัด ปัดเพียวมวยกัดล่าง ยุ่มย้ำว่ามินออนไลน์ที่สั่งลูกน้องมัน ให้เฮ็ดจังไหน ปีดาวเจ้าคือเมืองเสร็จลอย เทนีเขา ปอตัวได้เรียบตีเลยถวยอยู่เรียบตีเลยทวนอยู่ ตีเวียงหนองเขียว ก็ ยินโจมีดาวคาดีตรงตักเข้ามา ตีปันของขวัญ หมอกกุหลาบ เจอในย้อนว่า ตึกไลฟ์สดตั้ง ติ๊กต็อก เป็นปอกกำสองมือว่ามามือไหนการนั่นกุย สืบกันต่อ สังว่าน้องเขียวเตียก น้องเขียวกวย ปอไหน เวียงโตมานั่นตีปีตีละลานี่จอกมี ป้อตึกไหลจอกมี ตับหาศูนย์หนึ่งหาศูนย์สองลอยเจ้าขุนเย้าหยัก สิบกว่าได้ละลาสี่โป้ มันตึงเดฮัมดีนั่น เฮ็ดสังแลเส้นดังหนองเขียวเนี่ยซึ่งมันเขาไว้เป็นอันลำลองคึกตวนไว้ละเอตาโทษซึกเสขึ้นตึกปอดของเป็นเส้นดังหน่อยกว่าลังหมูสีน้ำคำในมาลังเกียกเมกว่าลังสี่โป้ อันไหนเว้ย TNLA เขา ก็ตีเรียกว่าฮัดติกฮัดตาย มันดีกว่าหลายเหงเยาพี่น้องเขาวนด้วย ย้อนทางลาเนี่ยมันจะลูกต้าพุ่งเกี่ยวมันจะลูกต้าหนอเลื่อนมันจะลูกไม้พวกรู้เขาใครตายตายกัน จ้า เออไม่ได้เป็นเช่นนั้น เผลอใครตายก็ตายเผลอใครรีบก็รีบ เมืองลอยปีนี้เมืองลอยเจนี่สิบสองจีวิ่งลูกขี้อะไรเตียวลูกหลานคนเมืองเนี่ยสิได้เอาดาวเพชรต่ำตึง เกียรติขี้เมืองเนี่ยจะเกียรติขี้ตาพงเกี่ยวตาหนอเลื่อนไม้พง ไม่ได้เป็นเช่นไหนกว่า ซึ่งมันเจอหมากเมา มิกซ์เฮาเก่า เฮลิคอปเตอร์ อันเฮาเขาห่อเมียงมี โดรนขามตาย อังกฤษเรียกว่าคามิกาเซ่ มันได้ปรุงโหลแล้วก็เตียกหลงมากขึ้นนะใจมันก็ตายไหมโดรนตัวนี้ ซึ่งมันไล่มาตั้งน้ำเลยตั้งหลาย ปีนาจาคือเมืองแสนลอย แต่ได้จ้อมก๋วยไม้พุ่งตาพุ่งโจเทียนอีกครับ ฝากถึงพี่น้องร้อยเลยก้นร้อยนะมึงได้ อันอยู่หน้าสิบวัดห้อง ป้อมันเป้บอกในแต่ อำว่าลูกอ่อนก้นหลงเนี่ยมันเด ผูกไว้ในลินเซิงเซง เฮ็ดสังลาในมันมีลองเจ็บใจแก้มไว้ เจ้าคืออ่อนในเมื่อไปสุกสักมันลักปันเฮียงยุกยองเอากุงมุนแลใน คูดาเวงในลุมในซา พี่น้องร้อยปัดความมันอยู่มามาได้เป็นหงยาห้า มาได้เป็นหงเฮียนห้าเจอใน มันปันเฮียงหนึ่งที่ไหวสิไม้พงตาพงเกี่ยวเขากำกอยลุกขึ้นขึ้นมาเลยปองมาคนลอยที่นั่นก็ปิวกว่าหาไม้พงตาพงเกี่ยวเลยปันเฮียงซึกลอย ลีอยู่หักคือเจ้าเก่า กุยกาเกียรติขี้เฮาไล่ทิ้งเฮาไล่ อย่าปันมันสืบตึกเอาซึกสิได้ขึ้นมือขึ้นลอยน้ำสันเฮา อย่าเอาซึกมันมาปั่นถึงขึ้นวานตรง อย่าปันหงปันหาย ตายก็คือก็เมืองร้อยสิบสองจีเวียงในหลุได้เกียรติเคียเนี่ยสู้เจ้าก็ ยุ่มยาว่าตื้อนี่เป็นจังนั้น ปีนอทั้งหลาย เมื่อเหลียว เปิ้นหิมกันเมืองใด เจ้าของเฮือนแต่กวดไก่เสียด้วยตีตี้ตีตี้เผอเป้มันเป็นอาย เผอปลายมันเป็นน้ำพักหุงเห็นไหนกันน่ะไตเฮาเตะแก่ทุนเว้ยสมอตื้อดังในเส เขียวลายพร้อมกันหักกันแม่เดียวกัน ห่มมือกันสิเฮ็ดกันอ่วงมาเนื้อ เว้ยเดี๋ยวเฮาซ้ำดีมอตื้อดังนี่ การนั่นกุย พี่น้องค่ะเข้ามาด้วย แปดสิบก็เลยฝากแชร์เลยปืนพีวันนี้เนี่ย เฮาหมอตื้อดังบ่ไหนแต่ ซุ่มแทง ตื้อดังสิ่งหือมาก็หมอ หลุดตื้อหลุดพังหลุดยาวหลุดเทียง ลืนสุดมาก็ปลายปลายหาว่าใครแหงตื้อดังปันมาห้ามเอาน่ะ มันดอกมันตึกกันห้าเทียนตึกมันห้ากูกังตึกมันห้าขังตึกห้ารอบแข่งห้าช่างห้าย่างผือย่างแหลมหมดตบ ห้าซ้ำตึกโจจอมปอย เอาลอยลอยเอาลอยลอยในเปิ้นในเข้าบางตึกบ่ไหน ปีนอทั้งหลาย อย่าให้มันหลุดตื้อหลุดพังเที่ยงเย้าในอยู่ดีเสียนไปในคลาบจีนันเอาไว้ กับไหน เฮาก็ยุ่มยำว่าวันมื้อไหน ไม้พง ต้านเอาเลื่อน หูเบาลงเฮาคา ตีเอาซึกหานจันปะเต เฮ็ดต่ำตึงสิได้เกียรติขี่เมืองลอยปีนี้เฮา เข้าปังตึก ตีน้องเขียว ซุ่มกว่าเย้า ตีวันตองคำย้อนมันลำยำคือหมินซึกไปดินเคืองหลง โดนแมงมีเตียน จำโหมบ้าหมากเมา เตียก็ได้ วันตองคำขี่ฉายน้ำมือมัน ก้วยน่ะได้หีบเข้ามาสาบเวียงดิเข้าเวียงมาลอยๆสวยดีเมนิวส์เอเจนซี่อันเป็น ข่าวของพี่น้องลอยตาอ้าง ยอมรับว่า ซึกมันเล่นอ่ำมีลองซื้อโย เอาหมากเมาปัดมันเท่าอ่ะ เอาหมากเมาสิแลตก ป้อเป็นจังได๋ได้หลูเมาลิงเมาพานอะไรเฮ็ดหือติ๊กซึกล่ะมัน อ่ำเฮ็ดจำหนังเปิงกำผา พิษหมายมีลุมผ้าเมียวได้จะได้เขาก็ โพสต์ต่างไว้ วันนั้นที่เข้ารายการเสียนป้ายว่าเดี๋ยว แค่พังวิดีโอสิต่างในวิดีโอเขาค่ะ ดัง TikTok ไปหูลายเฮ็ดมันได้ๆว่าต่างนี่ เฮาคามาด้วยลอยเนี่ย ใครเอารับสิ่งกับแบบเตี้ย จอมตับจอมหุยจอมเปี่ยมลอยเนี่ยใครเอารับสิ่งกับเฮี้ยงล่ะ เหมือนเปิ้นเผาห้วยเผาป่าเมืองเฮาดีๆกันมันก้วยกะอันนั้นเจอกันไผ เผาจอมหุยจอมลอยนะเป็นกันยามพี่น้องเขาว่ากันหมักเมาไว้ เวียงใน ตีกวยอยู่อยู่ เวียงน้องเขียว เมื่อเร็วเนี่ย เท่าเทียนตึกติ๊กล่ะ มันก็เอาเฮียงลงมาตึกติ๊กล่ะ ไห้ติ๊กล่ะ นะโตบติ๊กล่ะมันเป็นสัง เพอนำก็มันกึดไว้เพอเอก็เจียวเซ็งกันนั่นกุ้ย มันก็ถอมดีๆซ้ำดีว่าอาเสียนไปเนี่ยเคยกุ้นลอยเขากว่าตายกว่าตายกวางอะไรเคยกุ้นลอยเขาเจียวเซ็งเนี่ย มันใจ นะมันใจ เฮาเคยกุ้นลอยเขาเจียวเซ็ง กุ้ยก็กุ้นลอยเขาเลยหลูเกียดขี้ไว้วิ่งหนองเขียวอ่ะ มันเป็นนาเลียนอย่าให้มันขึ้นดัง หมูจีน้ำคำอย่าให้มาดังเกี่ยวมีอย่าให้มือดังสีโป้อย่าก็วันตรงน้ำสั่น เพราะว่ามันไล่เส พอกคางปั่นขึ้นปั่นขึ้นปั่นขึ้นนี่ กำมันเมืองลอยปีนี้ก็ได้อื้อเบิกกันมัน กำจะได้ขึ้นลอยขึ้นอ่ะ กำจะได้ปิดเนงขึ้นอ่ะ คอซึกลอยเข้ากว่าตายเนี่ยมันใจ อำจะว่ามันมันหมดตายด้วย มันก็ตายอยู่ ซึกลอยเขาก็ตายอยู่ เออมันเป็นเช่นนั้น ปีดอกผู้ปัญญาทั้งหลาย ตายต่อตายหนังกัน เผาเสียงมันตั้งก็มันซุ่ม ย้อนทางลา ลายมันเฮ็ดในมันเหมือนว่าย่าน้ำขุนเส เอาปลา เตียงนึงสิล่ะ เอาหมากลงในปีเสือปีเหอในมันเป็นหมากเมาหมากอันมีควันมีกล้องมีเขียนลงนั่นเพราะว่าเทียนอีเขาหมบถูหมบทาการโง่การง่าย วางปูวางปลาเอาเฮียงสิขึ้นหลอก็มัน ก็มันบ่เมาอ่ะแน่ห้ามปล่อยหมากเมาดู อ่าไม่ได้เป็นจังไงมันขึ้นไว้กวางเอายื้อซ้ำยื้อซ้ำ ปีดาทั้งหลาย อาจุยามซื้อโยอันว่านั่นเมียน คุยกะตามมาเดียวของเปียของมันมันก็ได้เฮ็ดกูเมียวยาว นะ กวนลอยเฮาคาก็โหลดตึกดอตายตายดอเตี้ยง ตื่นตีแล้วนะโอ้ยต่ำตื้อให้เกียรติเขียแต่ได้ไล่สิบสองจีเวียงเลยไล่ปีนี้ก้อนขอนั่นตื่นตีได้ฮัดตายอ่ะ ไปย้อนสัวที่ไม่ยองลงที่ กวางมูหลง ไม่คุ้งหลงสิได้เมืองลอยเฮาเมืองลอยเฮามันไหลเฮาที่ได้ฮัดตายอ่ะ ที่ได้ฮัดจุนาสาก ตายก็คือตาย เวียนเข้า เวียนเข้า เมียงเมาได้เพราะว่าหันกองไพ่เนี่ยมันวินเข้าวินเข้ามันย่อมจางเสียงนะพี่น้องเฮาวุ่นเลย ทำไมเสียงอะไรเมียงเมา ปีกายก็ตายนั่นน่ะปีนี้ก็ออกเที่ยงรู้ ซึกลอยเฮาก็ดูเป็นเรื่องนั้นนะตายตามไหลตาย อำดูย่อมอำดูก้านอำดูซุ่ม มังติ๊กติ๊กละ เออในเรื่องหัวข้อที่หนึ่ง มาต่อใดแค่นี้พี่น้องเฮาค่ะ สวยบีมี News Agency อันเป็นข่าวของพี่น้องลอยออกมาลาเดียวว่าซึกมันเจ้าหมักเมาใส่เฮาเออ หมักก้องหมักเหียนเออ จำเวียงหนองเขียวมาลอยๆเออเอออันไหนเด้ สู่เจ้าติ๊กอ่องปีอ่องมันก็เกียดขี้เขามันไรนั่นนะ การซึกเย้าลองดูลองตายมันก็ตายสูก็ตาย อันนี้นะหัวข้อที่หนึ่ง ยี่เจ้ามีดาวคาดีแชร์ปันเยอะก็ดีส่ง อ่าโรสอำนาจหมอก แนงสีนั่นหมอกกุละเข้ามาปัน สิบสี่ได้เขาคามาด้วยขางลาดว่า เจรีเขาติดหนี้นำเตนำว่า อะไรขาไม้สอง ปีสองเหงปลายสิบเอ็ด ต่อถึงมาปีสองเหงสิบสี่ ปีนอกขนับตัวหลายปี เทียนเขาอามีกล้อง อามีเงิน เป็นก้นผานก้นขายในขางเขาแค่ละเจ็ดนั้น คัดใจเสียมาตีเมืองขางเขาเฮาจอยกล้องเฮาจอยหมาก เฮาจอยเงินได้เพื่อผ่อนสอนการถึงกว่าจั่นโปดิงได้ วันเมื่อได้ดังเมืองขางเขาออกมาลาเดียวว่า TNLA ใน ปอได้นับเป็นหนี้ก็เลย นับเป็นเงินก็เลย ติดกาคืออะไรเอ๊ นับเป็นเงินเขียว แปดแสนหกหมื่นสี่เหงสองปากห้าสิบสี่ยัน อันนี้เงินขี่นะพี่น้องทั้งหลาย ขอเกียรติกันคือเราวันมื้อนี้ เกาจอยเมื่อเผยเมื่อเคยลืมกุ้งหลาย เมื่อเมื่อมีหังเกาจอย ลูกกว้างเกาก็จอยเมื่อหมอการซิกเกาก็จอย ปูริงด้านก็ขึ้นมัน เฮ็ดสังไรวันมื้อนี้ หักหลังค้างเข้าสีมกา ใจลายกล่องป่อทุกมัดจอกยอบกดขายนำผักกาเมืองจี เจ้าเนี่ยก็มีมา วันมาได้ได้คอกเก็ตกันเนาะ เกายามจ่อยเทียมเมื่อก็ยามกำเทียมเมื่อเฮ็ดสั่งไรเมื่อซ้ำเพียงไหนละอาย อันยามจ้อยเทียมนั่นเป็นกว่า เงินขี่ทั้งนำเดทั้งหลายเนี่ย แปดแสน หกหมื่น สี่เหงสองปากห้าสิบสี่ยัน ป้อนนับเป็นเงินมาในร้อยติดหนี้ ซื้อขังใน หนึ่งหมื่นสี่เหงแปด ปากปียกำเดียวพี่น้องเขาว่า เออได้ขังเขาลงไว้กะมันจะว่าเสียนป้ายลาลีลา ลองตีมัน มันเป็นคนไรจัง วันไม่ได้หักหลังเปิ้นกว่าลำตึบเปิ้นกว่าลำโปเปิ้น อ่ำหู้กุ่งหมุนเนี่ยเปิ้นก็คอกเกียรหรอกอยู่ไหน อ่ำลีลืมภูมิกุ่งหมุนเนอเฮาเนี่ย ความไตลาดไว้ ปึงห่มอย่าล้านผือเนี่ยเสื่อมคบผ้าผ่า เออแน่นะพี่น้องทั้งหลาย กำในต้าหนอเลื่อนหมายพงผู้นำในกูลองลองออกมาลาดว่าอำใจอำใจอำใจ เปิ้นมีศักดิ์ศรีหลักฐานสมาอำใจอำใจอำใจสามกำ ลาดว่าขัง เตรียมตัวเลข เงินออกมากาของกาเปลี่ยนมั่นใจ ปอคามาด้วยขึ้นในขังก็ซ้ำจอยเทียนเออยู่ดี อันเป็นเงินมานกว่า หนึ่งหมื่นสี่เหงเปียดปากเปียใน ไปนับปากาอียาครับเนี่ย อียุกอียาอันจอยซึกร้อยเนี่ยนะไปนับปาก อ่า เย่าก็เมื่อหนังเขานำตั้งกิน อันพึ่งพ่อนสอนการมันปูดิงด้านใช่ไหมเสิ่งกว่าก็คือเนี่ยไปนับป้านะ ไปเถอะ บอกว่า นี่ได้ทุ่มหัวไป ยินมือวันหมดเลยกุ้ยกับไม้พงตาพงเกี่ยวลาดว่า มันจะเปลี่ยนไรห้องที่นี้ ปีน้องเขาวนเลย แต่ก็มีอะไรดีให้ก่อครับว่า ลองเตะมันไหนเมื่อเปิ้นยามจอยหรือเฮาในเฮาหลูลืมกุ่งมุนกา ว่านั้นลืมกุ่งมุนเนี่ยมันเต็มขึ้นเยอะเลย จองใจพี่น้องเขาวนเลย พอเฮามีเงินในเฮาหลปันเงินขึ้นเออเปิ้นนับนี้ก็ดีนับก็ดีเฮาหลหัวเปิ้นยามจอยเฮาน่ะ อันไหนกุ้ย ปีน้องทั้งหลาย อันไหนติดหนี้ไปแล้วซ้ำไปว่ามันใจ ค้างเตรียมกาของกาเปลี่ยนน่ะ อันเฮาเลยพูดมาทำปูดิงด้านไหนเพิ่ขึ้นจันปันละเพิ่เฮ็ดละค้าง กองกลางเพิ่ทุกปันค้าง มันก็เป็นลองตีน่ะ ซึกเทียอะไรเขาได้ปริลากำสื่อเนี่ยปาริเมอร์สูงสิได้ดับซึ่งได้เนี่ยเอามาที่บ้านให้สอนการสิบคนเขา สอนการ หุงข้าวหุงพักเลี้ยงเทียงอ่ะ น้ำกัดกัดอ่อนปันเทียงอ่ะ พี่น้องได้ต้องกัน ป้อมอยู่ไม่ถามได้เลยเจ้าใจทูเขาจะไหนผู้ใหญ่คนลงในวันให้ถามได้เลย กองกลางปันมือแทนลื่นสุดมาได้ยื้อเบ็ดใจสายเลี้ยงผู้กวนจีวิง จีลานภายใหม่ เปิดตะตังปริเมอสูงสิได้เขายื้อเบ็ดโคเขียวดีเมืองอยู่ เขาหูกูมุนเหรอฮะ มันไรปีไอก็ใหม่เนี่ยก็เก่ามันด้วยยาว เออมันเปลี่ยนจังไหน ปีดอกผู้ปัญญาทั้งหลาย ค้างจังไรมากคอกเก็ตมันยาววันมาเลย ติดหนี้ดังนำดังหลาย อันยามจอยเทียมกำเทียมปีสองเหงสิบเอ็ดถึงปีสองเหงสิบสี่ใน เป็นเงินเขอยู่ แปดแสนหกหมื่นสี่เหงสองบาทห้าสิบสี่ยันนับเป็นเงินมาในหนึ่งหมื่นสี่เหงแปดบาทยากันเนี่ย ปีโดนเน่งเขาได้ว่าคือ เตียนไหน อำเตียนสิมกาได้ลำโป้ลำทุบเป็นดังโกดขายน้ำผักกาในติ๊กติ๊กค่ะ อันได้แท้อยู่ดีเสียนไปเลยจ้ามือยาย อยู่ภายค้างลาดเต็มใจ เอาลองอันค้าง ถามมาดิตาพุ่งเกี่ยว อันนี้ค้างเป็นคนถามนะตาพุ่งเกี่ยวว่าใจห้องในติดนี้ ปีดอกอะไร เปิ้นยามจอยหรือเฮาเฮาซ้ำอำหู้กุงมุน ตีเฮ็ดก่อกันกว่าเจียงหือ ลองซื้อโยอ่ำมี อันความไทยลาดว่า ไม่มีมิตรแท้ศัตรูถาวร อ่ำมี เวลีถาวระ อ่ำมีผู้เขียนถาวระ เมื่อได้เฮ็ดก่อกันมือผู้ก่อมังกัน เมื่อได้มังกันมือผู้ก่อจ้างเฮ็ดก่อกันไร กุยกาเฮ็ดสังแลเป้เฮ็ดไรเหนือปีค้างเฮาลา ป้อทุก โฮมโกกาไอตกค้างก็ตายพี่น้องเฮาว่า พี่น้องร้อย อันอยู่ในเมืองใต้ปัจจันเมืองใต้ปัดของอันเป็นประกาศก้นเมืองจังไหนเนี่ยเฮาอยู่ยองกับกงมุนเขาเป็นก้นดี เฮาอยู่มาจำกันเหมือนพี่น้องกันเหมือนก้นเฮือนเหลียวกันนะ กุยกา จุ่มมันกว่ายิบกองได้เนี่ย อำหูกูมุนก้นวันก้นเมืองสีมกา เกาขัง เกาไตเฮ็ดไหนก็มีมา น้ำมันเปียทนพี่น้องเฮาว่า เออในก็มาต่อได้ใครนี้ เอฟ ซี ผู้ปันแหง ในหัวข้อที่หนึ่ง อุปกันดองจะได้ย่าหมักเมา เว้งหนองเขียวก็มันหิบจำไหนยัง สอง ลองค้างมาคอกเกียรว่า จะได้เขาติดหนี้ปีสองพันสิบเอ็ดต่อถึงสิบสี่ เป็นกว่าเงินมัน หนึ่งหมื่นสี่เหงเปียดปากเปีย ตาพงเกี่ยวว่า อ่ำใจละลา อ่ำใจละลามที่สิบอก เออ เอากันว่าอะไร ว่าจริงก็ ปุ่นดาเมื่อได้ยินจมพี่น้องค่ะที่เข้ามาจอยเอานิ้วมือ เสียติ๊กปืนเพแช่ปัน เยาก็ตีดอนบันหมาหูใจก็หลี หมอกกุหลาบก็อยาก อันนี้ก็ยุยองของมุนกูก็ตีเข้ามาปันแหงอยู่ที่เสียนใบ ก็อำยามาไลฟ์สดตั้ง ติ๊กต็อก ก็ที่ได้ว่าเปลี่ยนปอกกำสองกันนั่นไว้คำมาเลยมือในกำบานาเมื่อนี้เนี่ยกันตั้ง YouTube ห้า ตั้ง Facebook ห้า กานั่นเนี่ย เมื่อได้พี่น้องค่ะมาด้วยอยู่ปากปากไปก็ยุยองของมุนเยนะ เมื่อสุงค่ะ